มาแล้วค่ะ หือแหใหม่ค่ะ ฝรั่ง หือแหใหม่
That's the
หือแหใหม่ค่ะ เป็นไง ให้กี่คะแนนองศา
ให้ สิบ
camera shy.
No no สิบ สิบคะแนนให้กี่คะแนน
เต็มสิบให้ให้ห้า
โอ้ ให้ห้า This time five of ten. Do you know that? Um for one hundred percent is ten, right? But now only five, that means fifty percent. You only do fifty percent. Maybe next time you will do more.
นั่งลง นั่งลง
หือแหใหม่มากเลยนะคะ พรุ่งนี้มีงานจับปลา ก็เลยฝึกจับปลากับแหใหม่ที่ไม่คุ้นเคย
เมียวโอ้ให้สิบ เต็มสิบ
Ooh, a little bit better.
อันนี้ให้สิบเต็มสิบฮะ
Oh, องศา give you ten.
Ah, I'd say a six.
<laughs> Six?
A six, I've got to improve on it.
Mm-hmm. Better.
Got a piece of grass then.
Motorcycle coming.
I'll soon catch him.
<laughs> จะจับมอเตอร์ไซค์แล้วนะคะเนี่ย จะ <laughs> มีไอ้ตัวน้อยนะคะ หลานชาย รอให้กำลังใจคุณลุง วันนี้มีคลิปวิดีโอจับปลาด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยซื้อแหใหม่ ซื้อแหใหม่มาจับปลากัน ปลาไม่รู้จะถึงยี่สิบตัวหรือเปล่า ปลานิลในบ่อ องศาเดาซิว่ากี่ตัว
ประมาณ
ไม่เกินสามสิบ
ไม่เกินสามสิบประมาณ
โอเค อันนี้รอบที่สามนะคะ จะได้กี่คะแนนองศา ว้า
โอ้
ว
เท่าเดิมสิบเต็มสิบ
<laughs> He said only five. <laughs>
ดีกว่าเดิมนิดนึง
Mm-hmm.
Got to remember, I've only done it, what, how many times?
Not many times.
It's my second go at it.
Mm-hmm. นั่นก็ เจ้าเฮียนส์ เจ้าเฮียนส์ก็ให้กำลังใจ อันนี้รอบที่สี่นะคะ ยังไม่ยอม ยังไม่เหนื่อย อ้าวช่วยลุงหน่อย มี อะไร ติดในแห
I'm going to try and get that now as well.
หลานชายก็มาเฝ้าแต่เช้าเลยนะคะ <laughs>
เร็วนะลุงรถมาแล้ว
He said car coming. Okay. No problem. Whoa!
มันรวมสูงจัง
Wow, better, very high. <laughs> He said. Do you want to catch the a bird?
Well, I can't catch summer. Anything will be good.
<laughs> ตอนนี้งานเข้าค่ะ รถยนต์กำลังมา quick <laughs> ไปช่วยลุงเอาออกหน่อยนะแล้ว Please องศา we help you
Yeah.
the glass.
Oh yeah, I got some there.
อือ Open wider. ออกยังองหนูล้วงเข้าไปเลย หนูมุดเข้าไปดึงออกเลย เออปลาตัวใหญ่ <laughs> Cat himself.
That's is an art. It's it's there's an art in not catching the grass, isn't there?
อือ หือ
I've got to stop throwing it near the grass.
อือหือ
โอ้ติดมือ เออเหมือน กัน
There's some more of my rope there
อือหือ
coming off.
โอ้ my goodness.
เดี๋ยว ค่อยมาติดตามคลิปต่อไปนะคะว่าจะไปจับปลาที่ไหนแล้วก็จะได้กี่ตัวนะคะ เดี๋ยวมาค่อยติดตามกันอย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
Oh look,
สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
more rope.